สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่หลักสูตรทันตสาธารณสุข วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดขอนแก่น สถานที่ที่สร้างบุคลากรคุณภาพ เพื่อดูแลสุขภาพช่องปากของคนไทย หลักสูตรนี้เป็นระดับปริญญาตรี ใช้เวลาเรียน สี่ ปี ค่าเทอม สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อปี และสามารถกู้กยศได้ค่ะ หลักสูตรทันตสาธารณสุข เน้นการเรียนรู้ด้านการส่งเสริมและป้องกันโรคทางช่องปาก เพื่อสร้างเสริมสุขภาพให้ประชาชนทุกช่วงวัย เมื่อสำเร็จการศึกษา บัณฑิตจะมีโอกาสทำงานเป็นนักวิชาการสาธารณสุข สาขาทันตสาธารณสุข ซึ่งสามารถปฏิบัติงานในสถานบริการสาธารณสุขของภาครัฐได้ตามกฎหมายค่ะ วิทยาลัยของเราตั้งอยู่ที่ถนนอนามัย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ในทำเลที่สะดวกต่อการเดินทาง ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งหอพักนักศึกษา โรงอาหาร ห้องสมุด และห้องเรียน รวมถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่ช่วยสนับสนุนการเรียนรู้ให้เต็มศักยภาพค่ะ ที่นี่ไม่เพียงแต่สร้างบัณฑิตให้มีความรู้และทักษะวิชาชีพ แต่ยังปลูกฝังจิตอาสาและความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อให้พร้อมก้าวสู่อาชีพนักวิชาการสาธารณสุข ถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมที่มีสุขภาพช่องปากที่ดี มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา หลักสูตรทันตสาธารณสุข วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดขอนแก่น และยังสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ